สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปออกทริปนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ทุ่ม 20 วันนี้เดี๋ยวเราไปทริปไม่ไกลมากประมาณ ไปกลับประมาณ 140 กิโลนะครับ วันนี้เราจะไปที่ วัดหงส์ทองมันจะอยู่แถวนิคมบางปู หรือว่าไอ้ตรงบางปูที่มันมีนกนางนวลตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปวิ่งลาดกระบังเขาวิ่งไปจนวิ่งไปทาง ไอ้จนถึงอะไรอะถนน 314 ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ไปฉะเชิงเทราแต่ว่าเราเลี้ยวขวา แล้วก็วิ่งตรงทางบางปะกงเลยนะครับ แล้วก็ ทะลุมาตรงแถวไอ้ถนนเลียบ ริมทะเลที่สมุทรปราการนะครับ สุขุมวิทตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะไปวัดหงส์ทอง ตอนนี้วัดหงส์ทองเนี่ยเขามีอะไรเขาบอกว่าการท่องเที่ยวบอกว่าเป็น unseen คือเขาจะมีแก้วแล้วสามารถมองไปข้างล่างได้ เดี๋ยวเราจะไปทราบนะครับ
ไม่ดูตอนนี้
แต่ว่าเราจะไปแล้ว seen เราก็จะไปดูว่ามัน
อันเพราะว่า
unseen ยังไงสะพานที่เป็นแก้วแล้วมองเห็นสามมันเป็นยังไง
มี
ที่เราไปกลางคืนเพราะว่ามันไม่ร้อน โอเค เดินทางครับ go ก็ทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ใส่เสื้อกาก ลุยกันเลย วันนี้ดูแล้วฝนไม่น่าจะตก โอเค ตอนนี้เวลาเราใส่เสื้อกาดเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้น แล้วก็ถุงมือแล้วก็วันนี้เราไปกับ KYT เนาะ ก็ ใส่ไว้หน่อย สั้น สนับเข่านี้ก็สนับเข่าทั่วไปนะครับ ก็เป็นใช้พวก แข่งเล่นสเก็ตบอร์ดใส่ได้นะครับ เพราะว่าเราขับไม่เร็วมาก เดินไม่ได้เพราะว่ารถมันไปไม่ได้ มันทางตรงยาวๆถึงขึ้นไปถึง110เลย โอเค วันนี้น่าจะใส่ ตอนนี้เราเซตที่0 กิโลแล้วนะครับ รถเยอะหน่อยทัวร์ลงเยอะ ครับ ท้องฟ้า
นี่เราขึ้นสะพานวันนี้
สดใสตรงไปยาวเลยนะ ศรีนครินทร์ตรงโน้นนะครับ เนี่ยเรามาถึงตรง ถนนศรีนครินทร์นะครับเราก็ข้ามแยกไปเลยแล้วก็ไปวนซ้ายนะครับ แล้วก็ไปเข้าตรงถนนพัฒนาการแล้วก็ ตรงไปยาวเลยแล้วก็เจอเจ้าคุณทหารก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปยาวอีกนะครับผม หวังว่าฝนไม่ตกนะครับ ตรงนี้เป็นโค้งหนักนะครับ ถ้าเป็น F1 ก็ออกนะ
เหล็ก
เนี่ยครับข้างหน้าเป็นถนนตัดลาดกระบังนะตรงนี้ก็เป็นสายสีเหลืองเก๊กควยนะรถไฟ ตรงนี้ก็เตรียมอุดมพัฒนาการก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ ทางออกเพชรบุรีเนาะ นี่เราก็ ตรงไปยาวเลยนะครับ อันนี้ วิภา เราก็วิ่งผ่านไปเลยนะครับ พอเราวิ่งมาอ่อนนุชนะครับ
ว่าถนนมา
สะพานนะครับ ให้เราขึ้นสะพานแล้วก็ไปทางซ้ายเลยนะ ยิงยาวเลยนะไปจนสุดเลยนะครับผม
ตรงนี้เรา
มันทำสะพานทำถนนกันอยู่สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะ ก็มันจะติดไอ้ตรงช่วงที่แยกเข้าศรีวารีกับแยกเข้าสุวรรณภูมิตรงนั้นโอ้โหพันกันอยู่นะครับ มันทำสะพานข้ามพอมาถึงตรงนี้ก็โล่งเลย
แยกกันด้วย
ไม่คิดว่ามันจะติดหนักขนาดนั้น ก็ตอนนี้ใกล้3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็วิ่งมาได้30 กว่ากิโลเอง ก็เสียเวลารถติดไปเยอะมากเลยนะครับ เราวิ่งกันยาวๆเลยนะครับเดี๋ยว แล้วก็ เส้นนี้จะไปสุวินทวงศ์ได้นะครับ เฮ้ยจ้า โอ้โหต้องระวังถนนหน่อยนะครับ นี่ครับ 3 ทุ่ม 11 นาทีเราก็มาถึงตรงแยกตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายก็ฉะเชิงเทรานะเราเลี้ยวขวาก็ไปชลบุรี เราไปทางบางปะกงนะครับเส้น314เรา ตรงไปยาวเลยนะครับวิ่งตรงไปยาวเลยแล้วไปเจอสุขุมวิทสายเก่านั่นแหละครับ จิ้งหรีดจิ้งหรีด หายวับเลยแรงมาก ครับเรามาถึงตรง เส้น34กับไอ้หมายเลข3นะ ชลบุรีก็วิ่งมาเส้นนี้กันนะครับ แต่ว่า เราก็ตรงไป ประการ49 โลเดี๋ยวเรากลับทางสมุทรปราการนะ ฝั่งซ้ายมือนี้น่าจะเป็นทะเลอ่าวไทยแล้วนะครับ ไปกลับทางศรีนครินทร์เลย อันนี้มันคือแถบสีนะครับไม่ใช่ไฟ คิดว่าไฟหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูแผนที่อีกที อ้าวสรุปไม่ใช่นะครับเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนแป๊บนึง ใช่นะครับต้องไปอีกว่า11 กิโล โอเค พอประมาณ10 นาทีนะครับวิ่งไป เจอเจ้าถิ่นแล้ว ถึงแล้วครับวัดหงส์ทองไม่รู้เปิดหรือเปล่านะ ระยะทาง เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ปิดยังครับพี่ เวลา เจอหมาเพื่อนๆก็อย่าวิ่งนะครับ จอด นี่ก็ปิดเรียบร้อย ก็มาได้แค่นี้นะครับ โอ้มีไฟด้วย โอเค เฮ้ย หมาเห่าขนลุก เดี๋ยวเรารีบถ่ายรูปแล้วรีบกลับนะ ว้าว แล้วครับทุกคน มาถึงตึกเขาปิดละเข้าไม่ได้วัดหงส์ทอง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงวัดหงส์ทองแล้วนะครับ พอดีก็มาถึงดึกไม่สามารถเข้าไปได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านหน้า ก็ โอเค ขอบคุณครับ กลับดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เช็คเวลาก่อน ก็นี้ 4 ทุ่มแล้วกัน 22 ออกจากนู่นทุ่มครึ่ง แล้วระยะทางเท่าไหร่ 87 กิโลนะ วิ่งมาจากลาดกระบัง 87 88 นะ โอเค สวัสดีครับ กลับแล้วครับ ยุงเยอะมากครับทุกคน กลับแล้ว ปุ๊บ โอ้โห นี่ไม่มีลมนี่ยุงพึบเลยนะครับ ลมแรงยังโอเคหน่อย ถ้าไม่มี ลมนี่ยุงนี่โอ้โหมหาศาล นี่ไม่รู้โดนกัดหรือเปล่า มานี่วันหลังต้องเอาไม้มาอันหนึ่ง หมาเยอะมาก สุนัขเยอะมาก โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปครับ ครับ ก็เพื่อนๆเจอสุนัขก็ ไม่ต้องขับหนีครับ จอดแล้วก็มองหน้ามันเดี๋ยวมันก็ ไปเอง ปากซอยนี้รู้สึกไม่ค่อยมีปัญหา ด้านในนี่โอ้โห ดุมาก โหนี่ปูทะเล ปูทะเลสดๆ เอ๊ กลับกันครับ